การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัวที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ พวกมันไม่อยากสร้างบ้านเหมือนลูกหมูในนิทานทั่วไป แต่กลับมีความใฝ่ฝันที่จะพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น วันหนึ่ง พวกมันตัดสินใจดัดแปลงร่างกายให้กลายเป็นหุ่นยนต์ เพื่อปกป้องตัวเองจากภัยอันตราย ลูกหมูตัวแรก เปลี่ยนร่างเป็นหุ่นไม้ตัวของมันทำจากไม้แข็งแรงยืดหยุ่น และสามารถงอกกิ่งไม้เล็กๆ ออกมาเพื่อจับสิ่งของได้ มันดัดแปลงได้อย่างรวดเร็ว ลูกหมูตัวที่สองดัดแปลงตัวเอง เป็นหุ่นพลาสติกน้ำหนักเบาเคลื่อนที่เร็ว และสามารถยืดแขนขาได้เหมือนยาง มันดัดแปลงตัวเองได้เร็วขึ้นนิดหน่อย ส่วนลูกหมูตัวที่สามคิดจะสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งที่สุด มันกลายเป็นหุ่นเหล็กหนักแน่น แข็งแรง และมีพลังแม่เหล็ก ดึงดูดโลหะ แต่มันกลับใช้เวลาดัดแปลงตัวเองนานที่สุด แต่แล้ววันหนึ่งหมาป่าหุ่นยนต์อิฐก็ปรากฏตัวขึ้น มันเป็นหมาป่าที่ถูกสร้างจากอิฐแข็งแรง มีพลังทำลายล้าง มหาศาล และสามารถยิงก้อนอิฐจากปืนใหญ่บนไหล่ของมันได้ มันเดินมาพร้อมกับเสียงหัวเราะกึกก้อง ฮ่าฮ่าฮ่าลูกหมูสามตัว ไม่ว่าพวกแกจะดัดแปลงตัวเองเป็นหุ่นอะไรก็หนีข้าไม่พ้นหรอก และแล้วศึกใหญ่ระหว่างลูกหมูและหมาป่าก็เกิดขึ้น ลูกหมูตัวแรกที่ดัดแปลงตัวเองเป็นหุ่นไม้ เป็นคนแรกที่เข้ามาเผชิญหน้ากับหมาป่า มันใช้กิ่งไม้ยื่นออกไปพันรอบตัวหมาป่า แต่หมาป่าหุ่นยนต์อิฐกลับใช้พลังอัดกระแทกทำให้กิ่งไม้หัก ลูกหมูหุ่นไม้กระเด็นไปชนต้นไม้ได้รับบาดเจ็บ เพราะเป็นไม้เลยสู้กับอิฐไม่ได้ ลูกหมูหุ่นพลาสติกเข้ามาช่วย มันกระโดดไปรอบๆหมาป่าด้วยความรวดเร็ว และยืดแขนยืดขาพันรอบขาหมาป่าเพื่อให้มันล้ม แต่หมาป่าหุ่นอิฐใช้แขนเหล็กกระแทกพื้นอย่างแรงจนลูกหมูหุ่นพลาสติกเด้งกระเด็นออกไปและแตกหัก เพราะเป็นพลาสติก สุดท้าย ลูกหมูหุ่นเหล็กก็ออกโรงมันก้าวออกมาพร้อมแววตาแน่วแน่ ถึงเวลาของข้าแล้ว มันเปิดระบบแม่เหล็กแรงสูงดึงอิฐจากร่างกายของหมาป่า ออกทีละก้อนก้อนหมาป่า รู้สึกตัวว่ากำลังเสียเปรียบ มันพยายามจะหนี แต่ลูกหมูหุ่นเหล็กพุ่งตัวเข้าชนอย่างแรง โครมมม หมาป่าหุ่นยนต์อิฐแตกออกเป็นเสี่ยงเสียงอิฐกระจัดกระจายไปทั่วลูกหมูสามตัว มองหน้ากันแล้วยิ้ม พวกมันช่วยกันเก็บเศษอิฐที่เหลือไปสร้าง หุ่นยนต์ตัวใหม่เพื่อช่วยปกป้องป่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลูกหมูสามตัวก็กลายเป็นฮีโร่ของเหล่าสัตว์ในป่า และไม่มีหมาป่าตัวไหน กล้ามารังแกพวกมันอีกเลย จบ